สวัสดีค่ะ Be Fit and Eat Well วันนี้เรามาพูดกันถึงเรื่อง lactate เราน่าจะรู้จักกันเรื่อง lactate กันมาพอสมควรนะคะ เพียงแต่ว่าจะมาอธิบายฟังว่ามันสามารถที่จะมีความหมายอะไรที่มากมายไปกว่านั้นได้ด้วยนะคะ ไปกว่าเป็นตัวร้ายที่ทำให้เราวิ่งไม่จบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ไปที่เฟซส่วนตัวก่อนแล้วเดี๋ยว เรามาคุยกันนะคะ หรือถ้าใครจะไปติดตามก็ติดตามได้นะคะใน Be Fit and Eat Well YouTube นะคะ ชื่อเดียวกันนี้เลยไป subscribe เอาไว้นะคะ เพราะว่าไลฟ์ในนี้เนี่ยใน Facebook เนี่ย 30 วันเขาก็จะปิดแล้วนะคะเขาก็จะลบออกนะ เพราะฉะนั้นก็ ไปติดตามเอาไว้นะคะ แล้วเวลาที่โค้ชว่างๆบางทีก็จะไปใส่พวกท่า mobility ท่าออกกำลังกายเล็กๆ น้อยๆเอาไว้อะไรเงี้ยนะคะ ก็ไปทำตามได้ท่า warm up ท่าอะไรเงี้ยไล่ๆดู นะคะ วันนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องของ lactate เชื้อเพลิงสำคัญไม่ใช่แค่ของเสีย นะคะ คือถ้าเราอยากจะสุขภาพดีเนี่ยเราต้องฝึกการดู lactate ให้เป็น lactate คืออะไรเอางี้ดีกว่า lactate เนี่ยมันเป็นเชื้อเพลิงแล้วก็สัญญาณสำคัญเลยนะคะของร่างกายที่มันเกิดขึ้นจาก การเผาผลาญแบบไม่ใช้ออกซิเจน นะคะแบบ anaerobic metabolism เนี่ยนะคะเมื่อร่างกายใช้ กลูโคสเนี่ย สร้างพลังงานนะ สวัสดีค่ะ วันนี้หัวข้อน่าสนใจมาก นะคะ ก็คนที่สุขภาพดีเนี่ยจะผลิต lactate ในช่วงออกกำลังกายหนัก แต่ว่าคนที่สุขภาพ เมตาบอลิซึมไม่ดีเนี่ยอาจจะมีระดับ lactate สูงแม้กระทั่งเดินช้าๆ ก็สูงนะ คนที่ไม่ค่อยออกกำลังกายอ่ะจะมีระดับ lactate พื้นฐานสูง แล้วก็ยิ่งเพิ่มพุ่งเร็วขึ้นไปอีกอ่ะเมื่อใช้แรงถึงแม้ว่าจะเป็นแรงน้อยๆก็ตาม นะคะ lactate เนี่ยถูกเข้าใจผิดมานาน แล้วมันก็ถูกตราหน้าว่าเอ้ยเป็นผู้ร้ายที่ทำให้เกิดความเหนื่อยล้า ความปวดเมื่อยของกล้ามเนื้อแต่จริง ๆ แล้วเนี่ย lactate เนี่ยมันเป็นเชื้อเพลิงสำคัญนะมันไม่ใช่แค่ของเสีย มันเป็น lactate จริงๆแล้วมันเป็นตัวหลักมันเป็นตัวชี้เลยอะว่าการเผาผลาญพลังงานสมรรถภาพทางกีฬาแล้วก็สุขภาพโดยรวมของเราเนี่ยเป็นยังไงง่าย ๆเลยนะคะ คือถ้า metabolic flexibility ของเราลดลงอะนะคะ บทบาทของ lactate เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไป นะคะเพราะว่า ถ้าร่างกายของเราไปพึ่งแล้วก็ไปชอบใช้กลูโคสมากเกินไปเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความผิดปกติของระบบ อธิบายนิดนึงดีกว่า เข้าใจว่าอาจจะไม่คุ้นเคยคำว่า metabolic flexibility เนี่ยคืออะไร มันคือความสามารถในการ ปรับการเผาผลาญเพื่อที่จะตอบสนองต่อความต้องการพลังงาน หรือว่าเชื้อเพลิงที่มีอยู่คือ ระบบเผาผลาญที่มีความยืดหยุ่นอะมีความ flexible อะนะคะ คือการที่ร่างกายสามารถที่จะใช้พลังงานจากแหล่งพลังงานสะสมในร่างกายได้อย่างถูกต้องรวดเร็ว แล้วก็เหมาะสมกับการออกแรง นะคะ มันคือ มันเป็นแนวคิดกว้างๆเหมือนกันนะที่สามารถที่จะช่วย บางครั้งก็เอามาช่วยอธิบายภาวะดื้ออินซูลิน นะคะแล้วก็โรคเบาหวานประเภท2หรือว่าคนที่มีความเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยได้คือ metabolic flexibility เนี่ยของเราเนี่ยนะคะมันยืดหยุ่นแค่ไหนมันดูที่การเผาผลาญ ที่มันสามารถที่จะสวิตช์เปลี่ยนไปในระหว่าง สถานะของการช่วงของการฟีดนะคะแล้วก็ช่วงอดอาหารนะคะได้ง่ายนะ รวดเร็วแค่ไหน นะคือเพราะถ้าช่วงกินกลูโคสกินอะมิโนเข้าไปในกระแสเลือดแล้วก็ อินซูลินก็จะถูกปล่อยออกมาอินซูลินก็นำกลูโคสไปที่ตับแล้วก็กล้ามเนื้อใช่ไหมคะเพื่อที่จะ สังเคราะห์ไกลโคเจนสะสมเอาไว้อะไรเงี้ยช่วงอดอาหารเนี่ยนะคะร่างกายมันก็จะเปลี่ยนไปมันไม่ได้เป็นถึงกับเปลี่ยนไปแบบ completely 100% นะแต่มันก็ จะเริ่มไปใช้กรด ไขมันเนี่ยเป็นพลังงานในช่วงที่เราสมมติคนที่ทำ fasting อ่ะเอาเงี้ยนะคะโดยหลักเนี่ยถ้าเราพึ่งพา น้ำตาลเยอะนะคะmetabolic flexibility เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะนะเราก็จะ depend พึ่งพากลูโคสมากเกินไปเพื่อที่จะมีแรงจริงๆแล้วอ่ะ ใช้อันเนี้ยกับคนที่มีปัญหาในเรื่องของโภชนาการที่มาเข้า The Tribe อะนะคะบางที ต้องเหมือนกับเป็นคนที่ต้องกินจุกจิกตลอดเวลาแล้วพอถ้าไม่กินเหมือนจะเป็นลมอะไรอย่างเงี้ยนะมีนะอดอาหารไม่ได้เลยเหมือนจะเป็นลมแบบอะไรอย่างเงี้ยคือแบบต้องมีอะไรกินตลอดเวลาหรืออาจจะไม่ต้องถึงกับเป็นลมก็ได้อะแต่ว่า จะกลัวหิวจะอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็แบบไม่มีแรงอะไรเงี้ยร่างกายไม่สามารถที่จะดึง จะต้องมีการพึ่งพาและการต้องมีการพึ่งพาการกินอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยนะคะคือเรื่องของเรื่องอ่ะจะอธิบายว่า lactate เนี่ยมันไม่ใช่ของเสียที่มันเกิดจากการออกกำลังกายเท่านั้นมันเป็นแหล่ง พลังงานได้เหมือนกันที่ร่างกายสามารถที่จะเอาไปใช้ได้โดยเฉพาะหัวใจสมองแล้วก็กล้ามเนื้อเนี่ยที่ใช้พลังงานจากออกซิเจนนะคะโดยผ่านกระบวนการ lactate shuttle เอาอีกศัพท์ lactate shuttle คืออะไรนะ lactate shuttle เนี่ยก็เหมือนรถไฟอะนะคือกระบวนการที่ร่างกายเนี่ยนำ lactate ที่ผลิตเนี่ยกลับมาใช้เป็นพลังงานแทนที่จะปล่อยให้สะสมในเลือดจนเกิดความเมื่อยล้านะคะ ทำไมร่างกายถึงจะต้องมี lactate shuttle นะคะคือเวลาที่เราออกกำลังกายเนี่ยนะคะโดยเฉพาะออกอย่างหนักเนี่ยกล้ามเนื้อบางส่วนเนี่ยมันก็จะสร้าง lactate จากการเผาผลาญกลูโคสแบบไม่ใช้ออกซิเจนคือแบบ นะเวลาที่เราออกแรงแบบหนักๆ พวกแบบอะไรจะวิ่ง interval หรือว่า tempo หรือว่าวิ่งตอนช่วงท้ายๆอะไรเงี้ยของ easy run อะไรพวกนี้แต่แทนที่ lactate เนี่ยมันจะเป็นของเสียที่ต้องกำจัดเนี่ยร่างกายเนี่ยสามารถที่จะนำกลับมาใช้เป็นพลังงานได้ นะทีนี้เนี่ย lactate shuttle เนี่ยมันทำงานยังไง คือ lactate เนี่ยนะคะมันถูกผลิตขึ้นจาก เส้นใยกล้ามเนื้อชนิดfast twitch อะนะคะที่มันเป็นกระตุกเร็วอะนะคะ fast twitch fiber อะกล้ามเนื้อประเภทที่2อะนะคะทีนี้เนี่ยเส้นใยกล้ามเนื้อเนี่ยมันใช้ทำงานในช่วงที่เราใช้พลังงานสูง เช่นพวกวิ่ง interval พวก ยก weight หนักๆ แรงระเบิด พวก จริงๆมันก็มาใช้นะตอนที่แบบ วิ่ง tempo ตอนท้ายๆอะไรเงี้ยนะมันก็จะเผาผลาญกลูโคสอย่างรวดเร็วอะมันก็ทำให้เกิด lactate ถูกไหมนะคะ อีกแบบหนึ่งอะ lactate เนี่ยมันก็สามารถที่จะ ถูกส่งไปยังกล้ามเนื้อประเภทที่หนึ่งได้เหมือนกัน พวก slow twitch muscle ได้เหมือนกันนะคะ พวกกล้ามเนื้อกระตุกช้านะคะ ใช้พลังงานจากออกซิเจนเนี่ยนะคะ มันก็สามารถที่จะรับ lactate เนี่ยไปใช้ต่อได้อะนะคะ การทำงานก็คือ ไม่รู้งงไหมอ่ะ ก็คือ lactate เนี่ยนะคะก็จะเข้าสู่เซลล์กล้ามเนื้อใช่ไหมคะผ่านตัวรับMCT1 เนี่ยนะคะภายในเซลล์นะและ lactate เนี่ยมันก็จะถูกเปลี่ยนเป็น pyruvate นะคะแล้วก็เข้าสู่วงจร Krebs นะคะเพื่อที่จะผลิตพลังงานต่อไป นะและคือมันก็สามารถที่จะ shuttle หมุนเวียนเปลี่ยนใช้ได้นะคะ lactate มันก็ยังสามารถที่จะเปลี่ยนเดินทางไปที่ตับอะนะคะผ่าน Cori cycle นะซึ่งตับเนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยน lactate เนี่ยให้กลับมาเป็นกลูโคสแล้วก็ส่งกลับไปเป็นพลังงานของกล้ามเนื้อได้ คือมันเป็นพลังงานหนึ่งอะไอ้วงจรโคริเนี่ยนะคะหรือบางทีเราอาจจะได้ยินภาษาไทยเขาเรียกว่าเป็นวงจร lactate วงจรกรดแลคติกอะไรประมาณนี้นะคะไอ้โคริเนี่ยมันเขาตั้งชื่อตาม ชาลส์เฟอร์ดินานด์โครีนะคะแล้วก็เกอร์ทีโครีนะคะมันเป็น ซึ่งเขาเป็นคนที่ค้นพบอะนะคะเป็นเส้นทาง metabolism เนี่ยที่ lactate เนี่ย ซึ่งมันผลิตจาก ไกลโคไลซิสเนี่ยแบบไม่ใช้ออกซิเจนในกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะถูกขนส่งไปที่ตับนะแล้วก็แปลงไปเป็นกลูโคสแล้วหลังจากนั้นก็กลับไปที่กล้ามเนื้อแล้วก็เผาผลาญเป็น lactate อีกครั้งคือเป็นวัฏจักรอย่างเงี้ยคือทำให้เราสามารถที่จะวนใช้พลังงานได้ทีนี้เนี่ยทำไม lactate shuttle เนี่ยมันถึงสำคัญก็เพราะว่ามันจะช่วยให้เราทำกิจกรรมหนักได้นานขึ้นนะคะโดยการลดการสะสมของ lactate ในเลือดอะแล้วก็เพิ่มการเผาผลาญพลังงาน แล้วก็นำ lactate เนี่ยกลับมาใช้ทำให้เราฟื้นตัวได้เร็วขึ้นอ่ะเราประคองเรียกว่าเราประคองไปได้ใน pace เนี่ยนะคะสมมติเป็นนักวิ่งอย่างเงี้ยนะได้นานขึ้นนะคะมันก็เป็นสัญญาณของ สุขภาพเมตาบอลิซึมที่ดีแสดงว่าไมโตคอนเดรียของเราเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพอะนะคะเพราะฉะนั้นน่ะเราจึงเห็นว่าเวลาที่นักวิ่งเนี่ยสมมติมาเริ่มต้นวิ่งใหม่ๆหรือว่ามาเข้าตารางใหม่ๆอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องมีการฝึกโซน 2ที่มันเป็นแบบ cardio แบบความเข้มข้นปานกลางอะไรเงี้ยนะแบบให้มันอยู่ในโซน2เนี่ยค่อนข้างเยอะขึ้นเพราะว่ามันก็ช่วยให้ lactate shuttle เนี่ยมันทำงานได้ดีขึ้นนะคะ นอกเหนือไปจากโซน2แล้วเนี่ยการออกกำลังกายแบบพวก HIIT น่ะ High Intensity Interval Training เนี่ยก็เป็นอีกทางหนึ่งที่ช่วยให้พัฒนาระบบ lactate shuttle เนี่ย หมุนเวียนเอา lactate มาใช้เนี่ยได้เก่งขึ้นอันนี้ก็ใช้ได้นะคะหรือ strength training นะ แต่อยากให้เน้นแบบหนักนะคะ strength training ไม่ใช่แบบ ดัมเบล2กิโลอะไรเงี้ยยกให้หนักเข้าไว้อะไรเงี้ยมันก็ ช่วยมันก็เป็นทางหนึ่งนะที่พัฒนา lactate shuttle ได้นะคะแล้วก็ ในเรื่องของการกินก็พยายามกินอาหารที่มันไม่แปรรูปอะไรเงี้ยเราน่าจะรู้กันอยู่แล้วอะนะคะ ที่มันช่วยให้ส่งเสริมให้ สุขภาพเมตาบอลิซึมของเรามันดีอะไรเงี้ยนะคะสรุปง่ายๆอ่ะไอ้ระบบ lactate shuttle เนี่ยมันก็คือระบบ recycle ของพลังงานของร่างกายอ่ะที่ช่วยให้เราใช้ lactate แทนที่จะปล่อยให้มันเป็นของเสียช่วยให้เรามีความทนทานมากขึ้นแล้วก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นน่ะนะคะคือถ้าเกิดว่าไมโตคอนเดรียเราทำงานได้ดีเนี่ยร่างกายมันก็สามารถที่จะเปลี่ยนระหว่างการใช้ไขมันกลูโคส lactate เนี่ยเป็นพลังงานได้อะนะคะแต่ถ้าเกิดว่าไมโตคอนเดรียเนี่ยมันทำงาน ผิดปกตินะคะหรือว่าเราไม่ได้ train มาเป็นเวลานานอะไรเงี้ยร่างกายแล้วบางทีมันก็จะพึ่งพากลูโคสมากเกินไปเดี๋ยวต้องเติมเจลต้องเติมเจลอะไรเงี้ยมันเกิดปัญหา สุขภาพเมตาบอลิซึมได้ง่ายกว่านะคะอันเนี้ยนะ เวลาที่พูดว่ามันสวิตช์ระหว่าง การใช้ไขมันการใช้อะไรเงี้ยขึ้น ร่างกายมันสวิตช์อยู่แล้วอะนะเพียงแต่ว่ามันสวิตช์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะในระหว่างการวิ่งอะนะคะเพราะมันก็จะมีช่วงที่เราสามารถที่จะ cruise เราสามารถที่จะวิ่งโดยใช้กลูโคสใช้ไขมันใช้อะไรเงี้ยมันทำให้เราสามารถที่จะมีพลังงาน1ก๊อก2ก๊อก3ก๊อกอะนะคะที่มันช่วยเหลือประคองเราไปได้อะนะคะใน pace ที่เราต้องการอะคือ lactate เนี่ยมันมีทั้งประโยชน์แล้วก็โทษมันก็ขึ้นอยู่กับ สถานการณ์อะคือถ้าพุ่งสูงในช่วงสั้นน่ะมันก็เป็นเรื่องดีนะมันก็จะเกิดขึ้นเวลาที่เรา ออกกำลังกายหนักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พวก high intensity วิ่ง interval อะไรเงี้ยมันก็ช่วยในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพอมันพุ่งสูงอ่ะนะมันก็ทำให้สร้างไมโทคอนเดรีย ให้ทำให้กล้ามเนื้อของเรามันแข็งแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าสูงแล้วนะ แล้วมัน chronic อ่ะสูงแล้วมันค้างอยู่เงี้ยเป็นเวลานานอ่ะเป็น chronic elevation นะมันก็เป็นสัญญาณของปัญหาสุขภาพได้เหมือนกัน เพราะมันเป็นตัวชี้บ่งบอกสุขภาพของเราได้ คือการที่ระดับ lactate ของเราสูงเรื้อรังเนี่ยนะมันเกี่ยวข้องได้เหมือนกันนะกับภาวะดื้อต่ออินซูลินอะไรเงี้ยหรือการอักเสบข้างในร่างกาย กระบวนการผลิตพลังงานที่ไม่มีประสิทธิภาพนะสามสิ่งนี้มัน ก็สามารถที่จะชี้ได้ว่าเราอาจจะเป็นอย่างเงี้ยนะคะ1ใน3หรือบางทีถ้าอายุมากขึ้นอะไรเงี้ยนะอาการอักเสบ ภายในก็อาจจะเยอะขึ้น การกำจัดของเสียอะไรอย่างเงี้ยมันก็เราอักเสบได้ง่ายอะเรา sensitive ได้ง่ายอะนะคะเพราะฉะนั้นนะถ้าเกิดว่าเรา 40 up อะไรพวกเนี้ยนะพวกนี้บางทีมันก็ ทำให้ มันก็สูงนานอะนะคะมันก็ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพ คือมันบอกสุขภาพได้ยังไง มันเคยมีการ ทดลองวัดระดับ lactate นะคะ ซึ่งสามารถที่จะ มันเป็นการบอกวัดความเครียดทางเมตาบอลิซึมได้อะนะคะ คือHbA1c อ่ะนะที่เราเวลาที่เราไปตรวจเลือดอะไรเงี้ยมันก็จะเริ่มสูงขึ้นแล้วว่าเรามันมีภาวะใกล้เคียงเบาหวานหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะเขาเคยมีการทำเอามาเปรียบเทียบ จริงๆแล้วเปรียบเทียบบ่อยนะเรื่อง lactate เนี่ยมันเป็นไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรอะนะคะมันก็มีการเปรียบเทียบคนที่ ไม่ค่อยเคลื่อนไหว คนที่เคลื่อนไหวปานกลาง หรือคนที่เป็นนักกีฬา หรือคนที่ออกกำลังกายแบบ สม่ำเสมอเป็นประจำอะไรเงี้ยนะคะ มันก็จะมีกราฟนะ ถ้าเกิดว่าเราคุมอยู่ในแกน x เนี่ยได้มากเท่าไหร่ก่อนที่ lactate มันจะสูงขึ้นเนี่ย มันก็บอกได้มากมายเลยถึงกับสุขภาพโดยรวมของเราอะนะคะซึ่งถ้าเกิดเราสามารถที่จะออกกำลังกายได้นานขึ้นน่ะก่อนที่ระดับ lactate มันจะเพิ่มสูงขึ้นน่ะมันก็แปลว่าระบบการเผาผลาญของเราเนี่ยทำงานได้ดีอ่ะเราก็มีความ ฟิตในระดับหนึ่งอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่เราควรที่จะ ใส่ใจดูเหมือนกันนะคะ เป็นทางหนึ่งแล้วกันที่เป็นทางวัดประสิทธิภาพของเราอะนะคะ lactate มันไม่ใช่ทางตันนะอย่างที่บอกคือมันสามารถที่จะ เอากลับมาใช้เป็นพลังงานได้นะโดย lactate shuttle เนี่ยนะคะคือ lactate จากกล้ามเนื้อถูกส่งไป ที่เส้นใยกล้ามเนื้อแบบ type A เพื่อที่จะแปลงเป็น pyruvate แล้วก็ใช้ในวงโคจรเพื่อที่จะสร้างพลังงานอะไรเงี้ยได้นะแล้วก็ใน Cori cycle นะซึ่งก็คือถูก lactate เนี่ยสามารถที่จะถูกส่งไปที่ตับเพื่อที่จะเปลี่ยนไปเป็นกลูโคสแล้วก็กลับมาเป็นพลังงานได้อีกครั้งหนึ่งทั้งสองกระบวนการเนี้ย ฝึกได้ดีขึ้นโดยการผ่านการออกกำลังกาย นะคะเพราะว่าในระหว่างการออกกำลังกายเนี่ย lactate เนี่ยมันก็จะถูกส่งไปยังกล้ามเนื้อเพื่อที่จะผลิตพลังงานนะคะถ้าเกิดว่าระบบ lactate shuttle ของเราเนี่ยมันดีมันก็ช่วยทำให้เราทำกิจกรรมที่หนักอ่ะได้นานขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นน่ะ flexibility ของmetabolic อ่ะนะคะเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยเป็นเรื่องที่ ควรจะฝึกอ่ะนะเพื่อที่จะให้มี ทำให้เราสุขภาพดีนะคะ ไมโตคอนเดรียที่ยืดหยุ่นเนี่ยมันเป็นกุญแจที่สำคัญคือถ้าเกิดไมโตคอนเดรียทำงานดีเนี่ยร่างกายของเรามันก็สามารถที่จะเปลี่ยนไปใช้ไขมันกลูโคส lactate ได้อย่างราบรื่นแต่ถ้าเกิดว่าไมโตคอนเดรียมัน ถ้าเราขาดความ flexible อ่ะในเรื่องของการเผาผลาญนะร่างกายมันก็จะพึ่งพากลูโคสมากเกินไปแล้วมันก็จะเกิดเป็นโรคอะไรต่างๆตามมานะคะ ทีนี้ทำไมคนที่ไม่ออกกำลังกายถึงมีระดับ lactate สูงหรือว่าสูงได้ง่ายนะทำอะไรนิดนึงก็สูงแล้วอะไรเงี้ยหนึ่งเลยเพราะว่าไมโตคอนเดรียเขาเนี่ยมีจำนวนน้อยนะแล้วก็ทำงานไม่มีประสิทธิภาพนะพื้นฐานการกีฬาเนี่ยถึงได้สำคัญเวลาที่เข้าตารางเราถึงต้องมีการปูพื้นนะหรือบางทีเราอาจจะเห็นว่าคนนี้อาจจะไม่ได้ เพิ่งมาซ้อมทำไมเขาพัฒนาดีกว่าเราทำไมเขาอะไร เขาอาจจะมีพื้นฐานเป็นคนที่อาจจะเล่นกีฬาอื่นมาโดยตลอดชีวิตอะไรเงี้ยเขาเป็นคนที่ไม่เคย หยุดนิ่งเลยในการเล่นกีฬาเพียงแต่ว่าอาจจะเพิ่งมาเริ่มวิ่งอะไรเงี้ยนะเขาก็ มันก็ เราก็สามารถที่จะดูได้ว่าไมโตคอนเดรียของเขาว่ามันทำงานอย่างมีประสิทธิภาพเพราะว่าเขาเคยออกกำลังกายมาตลอดชีวิตแล้วเขามีความสม่ำเสมอ นะคะสองเลยนะทำไมคนไม่ออกกำลังกายถึงมี lactate สูงเพราะว่า เขามีเส้นเลือดฝอยน้อยอ่ะนะคะการที่เราวิ่งพวกโซน2วิ่งเก็บระยะที่เราเบื่อเบื่อกันเนี่ยนะคะ ในช่วงแรกๆของตารางอะไรเงี้ยมันช่วยให้เราสร้างเส้นเลือดฝอยนะได้มากขึ้นนะเพื่อที่จะพอเส้นเลือดฝอยมากเราก็ส่งน้ำ ส่งอากาศส่งน้ำส่งออกซิเจนไปที่กล้ามเนื้อได้เยอะขึ้นอ่ะนะคะมันก็เหมือนกับ เพิ่มแขนเพิ่มขาเพิ่ม branch ที่จะส่งไปที่กล้ามเนื้อได้มากขึ้นอะไรเงี้ยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เป็นคนที่ไม่ออกกำลังกายอะไรเงี้ยนะไอ้พวกเส้นเลือดฝอยพวกนี้มันก็จะน้อยมันก็ทำให้การส่งออกซิเจนมันก็จะน้อยนะคะไปที่กล้ามเนื้อนะ หรือ3เลยระบบ lactate shuttle ไม่ดีมันก็ทำให้ lactate เนี้ยไม่ถูกใช้ไปเป็นพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ น่าจะระดับสูงเลยนะแบบ 70-80% ของคนที่มีภาวะดื้ออินซูลินจะมีปัญหา เมตาบอลิซึมพวกนี้ซึ่งมันทำให้ร่างกายติดอยู่กับการใช้กลูโคสเป็นหลักอะไม่ได้แปลว่าเราต้องไปตัดแป้งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะเพียงแต่ว่า เรากินให้สมดุลนะไม่ใช่ว่า เน้นแป้งแล้วก็กินตลอดเวลาอะไรเงี้ยนะกินแบบอย่างอื่นเข้าไปด้วยแค่มันมี balance นะคะแล้วเราก็มันจะทำให้เราจะรู้เลยว่าเราพึ่งแป้งหรือไม่พึ่งแป้งอะถ้าเกิดว่า บางที จริงๆแล้วการ fasting นะมันเป็นตัววัดอย่างหนึ่งเหมือนกันเอาจริงๆนะเขาบอกว่า เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่แบบอยากพูดถึงเหมือนกันจริงๆแล้วบางคน อย่างผู้หญิงอย่างเงี้ยนะคะพออายุมากขึ้นสัก40 50อะไรเงี้ยบางทีนะจะพบว่าการ fasting อ่ะ ยากขึ้นอ่ะนะคะ เขาไม่ได้แนะนำนะให้ คือมันก็จะมี school ที่แนะนำการ fast ไปเลยอะแต่มันก็จะมี school ที่เขาบอกว่า ผู้หญิงเนี่ยไม่ควรที่จะ fast ทุกวัน ควรจะมีวันที่เรากินมากกินน้อย มีวันที่เรา fast คือมีความยืดหยุ่นน่ะเพื่อที่จะสร้างไอ้ความยืดหยุ่นเนี้ยนะให้กับร่างกายของเรานะคือเราไม่มีความจำเป็นที่ต้องอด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 ทุกวัน เพียงแต่ว่ามันจะต้องมีวันที่เรา fast บ้างวันที่เรากินเยอะขึ้นบ้าง มีวันที่เราอะไรบ้างอะไรเงี้ยกินน้อยลงไปบ้างอะไรเงี้ยให้มันมีความ flexible อะนะคะในเรื่องของความยืดหยุ่นเนี่ยนะแล้วมันก็จะทำให้ร่างกายของเรามันสามารถที่จะ flexible ได้ คือบางทีอ่ะคนที่ไม่เคย fast มาเลยหรือว่ามีปัญหาเรื่อง อันนี้เล่าแชร์นะมันอาจจะไม่ได้เกิดกับทุกคนก็ได้ แต่ว่า มันจะมีนะคนที่มาเข้า The Tribe อะไรเงี้ยนะ แล้วก็ติดการกินตลอดเวลาอะไรเงี้ย แล้วก็ กลัวกลัวการหิวมากอะไรเงี้ยนะ บางคนบอกว่ากลัวจะเป็นลมกลัวจะอะไรเงี้ย แต่เวลาที่เราที่กินอ่ะ รู้เลยว่าเป็นคนที่กินเยอะอ่ะนะกินในปริมาณที่แบบ ที่เยอะอ่ะนะ ต่อให้เป็น ของดี แต่ว่า มันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าบางทีเรากินเยอะด้วยความติดอะความเคยชินหรือว่า หรือเพราะว่าความการกินเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะบางทีมันก็จะเป็นหนึ่งในปัญหาเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีโค้ชจะใช้การ fast เนี่ยเข้ามาเพื่อที่จะเหมือนกับ พอเราผ่านการ ไม่ได้ทำ fast ทุกวันนะเพียงแต่ว่าทำบางวันอะไรเงี้ยนะเขาซึ่งเขาก็จะตื่นเต้นกันมากอะไรเงี้ยนะแล้วพอเราเอาให้คนมาแบบ fast เนี่ยพอหลังจากนั้นนะเขาจะมีเหมือนกับ เหมือนมี awareness อะว่ามีอาหารอยู่ในระบบแล้วอะเพราะฉะนั้นเขาจะทำให้เริ่มมีความรู้สึกว่า มันเพิ่มความ sensitive อะต่อปริมาณอาหารต่อการเลือกกินได้มากขึ้นน่ะเขาใช้การ fast มาใช้เป็นเครื่องมือแบบเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะบอกนะก็แบบมี feedback มาค่อนข้างบ่อยว่าพอหลังจากทำแบบนี้แล้วอะไรเงี้ย ทำให้รู้สึกว่ากินได้น้อยลงเริ่มรู้สึกว่า ปริมาณที่เคยกินอ่ะมันมากมากไปอ่ะนะซึ่งบางทีมันมากไปจริงๆนะ พอมี awareness ปุ๊บเนี่ยมันก็สามารถที่จะปรับ ปริมาณการกินอ่ะให้ลงมาแบบปกติได้อ่ะนะมันก็เป็นทางหนึ่งอะไรเงี้ยนะในการที่จะช่วยแล้วแบบ ในวันที่ fast แล้วก็เริ่มหัดให้ร่างกายหัดดึงไขมันมาใช้อะไรเงี้ยนะมันก็ ถ้าเกิดว่า ใครทำแบบพอเราทำได้แล้วมันก็เริ่มแบบเริ่มมีความ flexible อ่ะในเรื่องของการ ดึง ไขมันมาใช้ได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ แต่มันก็มีหลายปัจจัยนะอันนี้คือแค่พูดคร่าวๆเฉยๆอะไรเงี้ยนะคะแต่ผลของการสูญเสียความยืดหยุ่นของไมโทคอนเดรียเนี่ยนะคะคือร่างกายอ่ะสามารถที่จะควรจะสามารถที่จะสร้างพลังงานจาก แหล่งต่างๆได้อันนี้คือแบบปกติมนุษย์นะแต่ถ้าเกิดว่าสุขภาพทางเมตาบอลิซึมของเราเนี่ยมันไม่ดีแล้วพึ่งพากลูโคสมากเกินไปแน่นอนเลยเรานึกออกค่ะมันก็จะนำไปสู่พวก อาการดื้อต่ออินซูลินแล้วก็การอักเสบในร่างกายค่อนข้างง่ายอะนะคะแล้วก็ lactate มันก็จะค้างในเลือดสูงแล้วก็เรื้อรังอะนะคะมันเป็น chronic อะซึ่งมันก็ทำให้เกิดเป็นปัญหาสุขภาพนะคะพลังงานก็จะลดลงเหนื่อยง่ายฟื้นตัวช้านะ อันนั้นนะก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณแล้วก็ มันก็จะไปเพิ่มความพอฟื้นตัวช้าเหนื่อยง่ายแล้วก็ยิ่งไม่อยากจะออกกำลังกายนึกออกปะมันก็จะวนไปมันก็จะเกิดโรคเบาหวานโรคอ้วนโรคหัวใจอะไรเงี้ยขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นนะตรงนี้ต้องระวังนะคะทำไมถึงมันถึงสำคัญอะไรเงี้ยนะเพราะว่า มันทำให้เกิดโรคตามมาได้ไม่ได้บอกว่าจะให้เป็น elite กันทุกคนหรอกนะถ้าเกิดไมโทคอนเดรียมันอ่อนแอระบบ มันก็เท่ากับ ระบบเผาผลาญมันก็อาจจะ มีปัญหาอยู่อะไรเงี้ยมันก็ทำให้เกิดโรคนะเพราะฉะนั้นน่ะ lactate เนี่ยมันเป็นแหล่งพลังงานมันไม่ใช่ของเสียนะคะทำให้ร่างกายของเราสามารถที่จะรีไซเคิลมาใช้ได้นานๆนะมันเราก็จะประคอง pace ของเราไปได้นานๆประคองความฟิตของเราไปได้อะไรเงี้ยนะ ประคอง endurance ของเราอะไปได้นะคะไมโตคอนเดรียที่แข็งแรงเนี่ยมันก็จะช่วยให้ร่างกายนี่สามารถที่จะใช้ไขมันกลูโคสแล้วก็ lactate ได้อย่างสมดุลน่ะนะคะ แล้วก็ระดับ lactate ที่สูงเป็นเวลานานน่ะนะถ้าเกิดว่าใครไปวัดรู้สึกมันสูงเป็นเวลานานหรือว่าแป๊บหนึ่งแล้วมันก็สูงแล้วแล้วมันก็ไม่ค่อยลดอะไรเงี้ยนะมันก็เป็นหนึ่งในสัญญาณของปัญหาสุขภาพของเมตาบอลิซึมของเราได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นนะ ลองออกมาออกกำลังกายนะคะแล้วก็กินให้มันสมดุลมากขึ้นนะมันก็ช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถที่จะใช้ lactate ได้ดีขึ้นนะคะเป็นจริงๆแล้วโค้ชว่านะการตรวจระดับ lactate เนี่ย มันอาจจะช่วย อันนี้ก็ไม่ใช่หมอนะแต่ว่าส่วนตัวคิดเอาเองนะว่ามันอาจจะช่วยประเมินสุขภาพเมตาบอลิซึมอ่ะได้ดีกว่าการวัดน้ำตาลในเลือดอีกนะเพราะฉะนั้นนะเพราะมันวัดหลายอย่างมากเลยมันวัดตั้งแต่การ มันส่อเลยอะว่าเราออกกำลังกายเราเป็นคนที่แบบมีพื้นฐานความแข็งแรงแค่ไหนอะไรเงี้ยเพราะถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะออกกำลังกายเป็นระยะเวลา นาน คืออย่างน้อยต้อง30นาทีขึ้นไปอะนานนานนานแล้วเนี่ยนะแล้ว lactate มันถึงจะค่อยๆสูงมันสูงปุ๊บแล้วมันถึงเวลามันก็ลงต่ำได้อะไรเงี้ยมันก็แปลว่าเราโอเคแบบมันเป็นสิ่งที่ดีอะนะ ถึงได้บอกว่าพวกโซน2อะไรพวกเนี้ยนะดีนะหรือว่าถ้าไม่มีเวลาก็พวก HIIT พวกออกกำลังกายหนัก high intensity ก็ดีเหมือนกันอะไรเงี้ยนะแต่ว่าก็เน้นที่การ ดูแล้วกันนะคะว่าเราพักเวลาเราพักแล้วแบบเราพักได้ดีแค่ไหนเหมือนใน The Pack อะ40 up อะนะคะที่โค้ชเปิดเนี่ยมันเป็นการ train แบบ กลับหัวกลับหางนึกออกมามันเป็นการ train คือปกติอะเราจะ train ให้เราฟิตขึ้นฟิตขึ้นฟิตขึ้นแล้วเราก็จะไปถึงจุดที่มันล้าแล้วฟื้นตัวไม่ขึ้นอะไรเงี้ยจะด้วยอายุด้วยนู่นด้วยนี่ด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาที่ ใน The Pack 40 up อะจะ train แบบกลับหัวกลับหางคือ train การพัก train ให้กลับมาอยู่ parasympathetic ได้ดีมากขึ้น train ให้ lactate มันแบบลงมาได้เร็วเร็วมากขึ้นน่ะนะพอมันลงมาเร็วมากขึ้นน่ะ session ต่อไปเราก็สามารถที่จะมีแรงแบบได้เต็มที่มากกว่านะเพราะฉะนั้นน่ะก็เป็นการ train แบบ จริงๆแล้วว่าโค้ชบอกว่าเป็น The Pack 40 up อ่ะสำหรับคนแก่แต่จริงๆแล้วอ่ะสำหรับคนที่ออกกำลังกายแบบติดติดติดกันลงแข่งแบบแล้วก็ฟื้นไม่ขึ้นอะไรเงี้ยจนกระทั่งมีปัญหาสุขภาพอ่ะก็สามารถที่จะ ก็เป็นประโยชน์ได้เหมือนกันน่ะนะ train การแบบการพักอะไรเงี้ยนะแล้วก็ กินอาหารให้ดีนะคะเพราะฉะนั้นระดับ lactate มันบอกได้เยอะเลยนะตราบใดที่เรา เราแบบคงระดับอยู่ที่แกน x เนี่ยนะได้นานเท่าไหร่อ่ะนะเราก็แปลว่าเรามีความแบบมีความแข็งแรงความฟิตความ มี endurance ที่ดีอ่ะนะแต่ถ้าเกิดว่าออกกำลังกายปุ๊บพุ่งแล้วพุ่งสูงพุ่งไม่หยุดอะไรเงี้ยบางทีมันอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเราไม่ฟิตสองเราความเครียดเราเยอะมากสามเรากินแย่อะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นโค้ชจะให้ความสำคัญให้ค่าของการวัด lactate อะมากกว่า มากอะมากพอสมควรเลยนะคะวันนี้เท่านี้แหละนะคะแล้วก็เดี๋ยววันเสาร์หน้าเจอกัน นะคะขอบคุณที่เข้ามาฟังถ้าใครมาฟังย้อนหลังไป subscribe ใน YouTube นะคะหรือว่า Spotify ก็มีนะคะชื่อเดียวกันนี้แหละนะคะ podcast นะ Be Fit and Eat Well ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ